นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับการใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์แรม ห้า ค่ำเดือน สี่ ปีเถาะวันนี้เป็นวันโลกาวินาศหลีกเลี่ยงการมงคลนะครับสีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพูสีบานเย็นสีม่วงอ่อนๆสีอับโชคของวันนี้คือสีขาวเทาสีเมฆหมอกสีตะกั่วสีบรอนซ์เงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือเครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพูพลอยบูหินสีชมพู เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือยอยักษ์ <coughs> รอเรือลอลิงและวอแหวนเด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนคอระฆังและงองูเด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือจอจานชอชิงชอช้างซอโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลขสี่เลขศูนย์และเลขหนึ่ง Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่า วันนี้ไปไม่ถึง พรุ่งนี้ก็ไปถึง พรุ่งนี้ไปไม่ถึง มะรืนก็ไปถึง มะรืนไปไม่ถึง วันต่อไป ย่อมไปถึง ตราบใดที่เท้าของเรา ไม่หยุดเดินขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่าน <coughs> เสียอะไรก็เสียไปแต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ